อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสมาธิอะค่ะ คือเหมือนช่วงช่วงช่วงแรกๆที่ทำอะค่ะคือเพิ่งทำมาไม่นานเหมือนช่วงแรกที่ทำอะค่ะมันก็จะเหมือนเหมือนจะมีสมาธิเยอะกว่าช่วงนี้อะค่ะเหมือนช่วงนี้มันก็ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะยิ่งทำไปมัน
อือฮึ
เราจะรู้ได้ยังไงว่า
สมาธิเนี่ยทำยังไงคะที่ที่ฝึก
เออ
ที่ทำสมาธิเนี่ยทำรูปแบบอะไรอยู่
นั่งเอ่อนั่งสมาธิดูร่างกายค่ะดูร่างกายไปใช้ขยับมือ
อ่า แล้วจิตรู้อยู่รู้อยู่กับกับเครื่องอยู่อันนี้ ได้นานไหมคะ
เออช่วงแรกๆเหมือนจะนานกว่านี้อะค่ะในความในความรู้สึกนะคะเหมือนช่วงแรกๆจะรู้สึกว่าแบบเหมือนจะมีช่วงที่ เหมือนจะมีสติรู้สึกตัวแล้วก็ จิตนิ่งอยู่ได้ได้พอสมควรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะช่วงนี้ไม่แน่ใจว่ามัน ทำไมมันรู้เราไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ รู้สึกเหมือนอาจจะฟุ้งซ่านเยอะหรือว่าหลงแบบก็จะเห็นว่าแบบเหมือนเวลานั่งมันก็จะไม่มีสติที่แบบนิ่งๆนิ่งๆอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะแต่ก็จะเห็นตัวเอง
จริงๆจะ ตัวนิ่งๆเนี่ย เอ่อตอนที่อยู่กับเครื่องอยู่เนี่ยอยู่แล้วจิตมันอยู่อย่างสบายๆโดยไม่ได้บังคับไว้ไหมคะ
เอ่อตอนนั้นที่รู้สึกคิดเอ่อน่าจะเป็นคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะก็คือจะรู้สึกแบบรู้สึกสว่างแล้วก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนมันนิ่งแล้วก็เห็นตัวเองนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือเหมือนพอทำช่วงนี้ก็คือจะไม่รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเป็นแบบนั้นแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบเราไป เหมือนหรือมันจะเป็นปกติที่มันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ ในเรื่องของสมาธิ
จริงๆ จริงๆเอ่อถ้าหากว่าทำสมาธิได้ในระดับหนึ่งอะนะคะตัวสมาธิตัวเนี้ย ถ้าจิตรู้อยู่กับอารมณ์เดียวอย่างอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ได้บังคับไว้แต่ในขณะเดียวกันจิตก็เข้าไม่ได้ถึงฌานถูกไหม
อ่าไม่ถึงค่ะ
อ่าไม่ถึงอ่าถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะได้คือง่ายๆว่าเอ่อได้ความสงบอะพูดง่ายๆในระดับหนึ่ง ตัวเนี้ยตัวความสงบตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกำลัง กำลังให้จิต ได้ไปเวลาเราไปเจริญสติเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกำลังที่ช่วยเหมือนเหมือนได้พักอ่ะเหมือนจิตได้ไปพักแต่โดยตัวของมันเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ ให้เกิดสติหมายถึงว่ามัน มันเป็นคนละส่วนเวลาที่เราพักผ่อนเหมือนเราพักเงี้ยนะคะพอจิตมันได้พักแล้วมันมีกำลังเนี่ยเอาจะ ก็ใช้จิตตัวเนี้ยแหละมาเจริญสติ ตัวกำลังตัวเนี้ยมันจะทำให้ให้เราเนี่ยเอ่อช่วยในการเจริญสติได้แต่การเจริญสติเนี่ยจะเกิดสติขึ้นได้เนี่ยเราต้องเห็นสภาวะ การที่จิตจะไปนิ่งอยู่กับอารมณ์อันเดียวสบายๆอันนั้นนะ นะคะมันก็ได้พัก แต่เราต้องออกมาเอาจิตอันนั้นนะออกมาเจริญสติก็คือเห็นการทำงานของจิตใจเช่นเห็นมันหลงไปแล้วเรารู้สึกตัวขึ้นมาหลงไปแล้วรู้สึกตัวขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราโหยหาไอ้สภาวะแบบความสงบอันนั้นอะ เวลาที่เรารู้สึกเอ๊ะมันทำไมมันหายไปแล้วเราโหยหามันอะจิตเนี่ยมันมีความอยากมันเจือด้วยกิเลสอยู่มันมีความอยากที่จะได้สภาวะแบบนั้นจิตอันนั้นน่ะมันจะไม่เป็นธรรมดา พอมีความอยากครอบงำปุ๊บมันก็ เป็นจิตที่เจือด้วยเอ่อเจตนา ตัวโลภะเจตนามันเกิดขึ้นน่ะ ไอ้สภาวะที่เราอยากได้น่ะมันก็ไม่เกิด ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้อะแบบทำนองนั้นน่ะ ให้ให้รู้ทันว่าเลยว่าอยากได้สภาวะที่เคยเห็นนะคือเราเราพอใจในสภาวะนั้นให้รู้ทันไปแล้วก็ให้รู้ทันอีกว่าเราอยากได้สภาวะนั้น ถ้ารู้ทันว่าอยากได้สภาวะอันนั้นรู้ทันความอยากตัวนี้เดี๋ยวจิตมันจะเข้ามา สู่ความเป็นธรรมดาโดยที่ไม่ได้โดนไอ้ความอยากอันนี้ครอบงำอยู่ นะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้รู้อย่างที่มันเป็น จริงๆอ่ะจิตอ่ะมันมันพิสดารอ่ะมัน เอ่อยังไงเดีย คือเราจะไป จริงๆมันเป็นอนัตตาไง นึกออกไหมโดยทฤษฎีนะอันนี้จำไว้ก่อนเราอาจจะยังไม่เห็นตัวอนัตตาอันนี้ นะคะ เราจะไปอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่ใจเราต้องการอ่ะ ไม่ได้ เราไม่ได้ฝึกเพื่อจะให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นแต่เราฝึกเพื่อเราจะรู้ความจริงของมันว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากหรอกเพราะฉะนั้นจิตเป็นอย่างไรก็ให้รู้ว่าจิตเป็นอย่างนั้น มันฟุ้งซ่านก็รู้ไปว่าฟุ้งซ่านมันไม่สงบมันเคยสงบแล้วไม่สงบ แล้วเราอยากสงบก็ให้รู้ทันความอยากไปว่าอยากสงบทีนี้พอเรารู้ทันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เท่ากับเราได้เรียนรู้ สภาวะของมันที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอจิตมันเริ่มที่จะจดจำสภาวะธรรมได้เนี่ย เดี๋ยวสติแท้ๆมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง แต่การที่เราดูโดยที่อยากให้มันเป็นงั้นอยากให้เป็นอย่างเงี้ยสติตัวแท้ๆมันก็จะไม่เกิด เพราะอะไรเพราะจิตที่ ที่เอ่อไปรู้สภาวะตัวนั้นนะมันไม่ธรรมดามันถูกมันเจือด้วยกิเลสก็คือความอยากตัวนี้ซะแล้ว หันย้อนกลับมามารู้ทันกิเลสตัวที่อยากให้จิตเป็นอย่างที่เราเราอยากให้เป็น รู้ทันตัวนี้ไปนะคะแล้วเดี๋ยวพอพอจิตมันเข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติธรรมดาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ไปเรียนรู้สภาวะ ธรรมดาธรรมดาด้วยจิตที่ธรรมดาได้ นะคะ